วันนี้เราก็ออกมาเที่ยวชมนอกเมือง ร้านขายต้นไม้ เล็กๆ น่ารักบรรยากาศดีๆนะคะ กับเครื่องจัดสวน ที่จัดแบบสไตล์ antique นะคะ ของเก่าๆนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะคะวันนี้
This one Texas Red Oak 298 เหรียญ นี่คือต้นผกากรองนะคะ เราเรียกว่าต้นแลนเทน่านะคะ ต้นนี้นะคะ Butterfly Milkweed ต้นเป็นยังไงเอ่ย เป็นแบบนี้นะคะ ดอกสีส้มๆอย่างนี้นะคะ It's a orange yellow yellow and orange. This is we call Swedish ivy นะคะ ก็เป็น we normally plant in the basket and like a hanging basket เอาแขวนนะคะ เป็นแบบว่าต้นไม้แขวนนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ต้นนี้ใบใหญ่มากค่ะ เขียวเลย ดอกสวยด้วยนะคะ ดอกจะเป็นสีนี้นะคะ สีแดง นี่เขาก็จัดเป็นแบบน่ารักนะคะ ร้านนี้เป็นเหมือนแอนทิคเก่าๆนะคะ เอาโต๊ะเก่าๆมาตั้งดอกไม้นะคะ ชอบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้กลับบ้าน Menthol เดี๋ยวจะ smell ดูนะคะ Smell like a menthol อ่ะ Yeah กลิ่นเหมือน menthol เลยนะคะเนี่ย Verbena อันนี้คือต้น verbena นะคะ โอ้ยตั้ง12เหรียญ99นะคะ อันนี้ I don't know if we can put in here. Right here, so cute, right? อุ้ย I like it. นี่ไงเราก็ซื้อกระถางอันนี้แล้วเราก็ซื้อดอกไม้ต้นนี้ไปแต่แพงนะคะเนี่ย ตั้ง13เหรียญนะคะ แล้วก็เอาเต่าตัวนี้วางข้างๆอย่างนี้ เอ๊ะ cute ไออาร์ตนะ so cute อะ So we gonna get the pot and the plant verbena and then my turtle, two turtle. เต่าสองตัวนะคะ แล้วก็ verbena แล้วก็กระถางนะคะสำหรับฤดูใบไม้ผลินี้นะคะ